นี้ถ้าให้ให้ลูกไปอยู่กับพ่อได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอะจ๊ะ
เพราะว่าทุกอย่างถ้าเผลอเมื่อไหร่เขาหยิบออกติดไม้ติดมือไปหมด
เหรอขโมยของเหรอเนี่ย
เอออย่างนั้นแหละครับ
ชอบขโมยของเหรอขโมยไปขายเหรอ
ก็ไม่รู้ล่ะคือนิสัยเป็นเช่นนั้นเลย
เหรอแล้วเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กไหมพ่อ
ทีนี้ผมก็ช่วยดูแลอยู่ห่างๆ
พ่อเขาเขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กไหม
ครับ ตอนเด็กยังไม่เป็นฮะเรียนก็เรียนก็หนังสือก็ถึงมมสามมั้ง
เรียนถึงมสามด้วยเขินอะไรจ๊ะเนี่ย
ก็จะ
อืม
พ่อชมนะเนี่ยเรียนหนังสือจบมสามด้วย มาเอาข้างหลังมาเออเขินเนี่ย อ่าอ่าแล้วตัวของ ตัวของเราอ่ะอายุเท่าไหร่จ๊ะ
เกิดพศสองห้า
โอ้ อายุเท่าไหร่จ๊ะพ่อพ่อมีลูกกี่คนเนี่ย
ผมมีสามคน
สามคนแล้ว
สี่ทั้งคนนี้สี่ทั้งคนนี้พูดง่ายผมอันนี้พูดตรงๆว่า ได้กับ แม่คนนี้ พอคลอดออกมาเดือนกว่าๆเขาก็ผมก็แยกทางกับแม่กับแม่เขาแล้วก็มายายเป็นผู้เลี้ยงและผมก็ส่งเสียส่งตังค์ให้ยาย
อ๋อ เหรอ
แล้วก็พอเรียนหนังสือผมก็เข้ามาเรียนที่พระประแดง
มีเขามีปัญหาเรื่องใช้สารอะไรไหมพ่อ
ไหนนะ
ใช้เขาใช้สารใช้อะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่ดื่มไม่สารอะไรทั้งนั้น
ไม่ดื่มเลยเหรอว้าวเก่งจังเลย
ใช่
อ่าอ่านี่ผมเขาอยู่กับผมนะเพราะตอนนี้เขาอะไรอะไรน่ารักอยู่
ครับ ครับครับครับ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้พ่อรู้ไหมว่าล่าสุดเขาไปอยู่ไหนยังไงเนี่ย
ก็ เขาเพิ่งบอกผมว่า เขาเช่าบ้านแล้วเจ้าของบ้านแม่อยู่เขาบอกพอจะไม่จ่ายตังค์เขาเขาก็หานอนใต้ทางด่วนหรืออะไรนี่แหละ
อ่าแล้วทำไมไม่จ่ายตังค์เขาล่ะหนู
ก็มีเรื่องตีกันในบ้านขายข้าว
อ๋อแล้วตอนนี้เขาจะขอค่าไปเช่าบ้านนะพ่อสะดวกทำให้เขาไหมอ่ะ
มันเช่าอยู่ไม่ได้ครับคือเข้าไปปุ๊บนี่คือพูดง่ายถ้าเช่านี่ผมก็ต้องออกค่าเช่าเขาให้เขาตลอดและที่นี่แฟนของเขาอะขี้เมาผมไม่ชอบ
อ้าวแฟนดื่มเก่งเหรอ
ดื่มทุกคือพูดถ้าหาได้พันหนึ่งหมดพันหนึ่งแล้วค่อยไปทำงาน ต้องกินให้หมดก่อนเมา
จริงจริงป่ะเนี่ย
วันผมก็จ้างขนของ คือพูดง่ายมีงานมีการจ้างขนตลอดแต่ทีนี้ว่าดู
อ้าวก็จริงนี่นาเราก็รู้
ทีนี้ว่าพอได้เงินปุ๊บก็ ไอ้ เอาไปให้ไอ้สิงขี้เมาเลยอะแล้วไอ้สิงขี้เมาก็ตี
เราหาเงินให้แล้วเราไปเปย์ผู้ชายเหรอ
ก็พูดง่ายเก็บของเก่าเก็บขยะขยะพูดตรงๆอะนะก็ไปขายก็ไปซื้อเหล้าขาวให้ พูดง่ายแฟนมันน่ะนะ
อ้าวแล้วแฟนเขาตีฟตีหนูปะเนี่ย
แล้วผม
ผู้ชายตีผู้ชายตีลูกพ่อไหมเนี่ย
ตีเขาตีตลอดถามได้ฮะ
โดนตีตลอดอ้าวสรุปที่โดนตีเป็นคนอื่นตีเหรอเนี่ย
อ่าคนอื่นก็ตีที่ว่าเขาพูดตรงๆผม เขาไปเก็บของเก่า และที่นี่ของเก่าอ่ะผมก็ จักรยานเขาหายเขาคิดว่าคนนี้เป็นขโมยเขาก็บังคับให้รับที่มาตีนะแต่ผมก็เดินไปเดินดูกล้อง
อ๋อ อืม
วงจรปิดมันไม่ใช่ลูกสาวผมมันเป็นอีกคนคนหนึ่ง
อืม
แต่เนี่ยแหละทีนี้มันก็มาสามสี่ทุ่มก็มากระชากลากดึงดึงออกมาตีมาซ้อมอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ให้ไปแจ้งตำรวจทีนี้
อ๋อ
ตำรวจก็มันไม่คือพูดง่ายว่าสองสามเดือนมัน งานมัน ไม่อันนั้นสักทีอะไรเงี้ย
ไม่คืบหน้าไม่คืบหน้า
ก็ออกไป ไม่คืบหน้าใช่ใช่เออผมใช้ว่าคำไม่คืบหน้า
แล้วแล้วตัวแฟนอ่ะเขาตีลูกบ่อยไหม
อันนั้นถามตัวลูกสาวผมว่าเขาตี
บ่อยไหม บ่อยไหมหนู
เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้งอาทิตย์หนึ่งกี่วัน อาทิตย์หนึ่งโดนกี่วัน อาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันเนี่ยที่โดนซ้อมใช่ไหม
บางทีก็วันหนึ่ง
ฮะ
บางทีก็วันหนึ่ง
บางทีก็วันหนึ่งบางทีก็มากกว่าวันหนึ่ง
บางทีก็สองวัน
แล้วผู้ชายเขาบางทีก็สองวัน แล้วผู้ชายเขาซ้อมเราเราจะอยู่กับเขาทำไมอะลูก จะเราทำมาหากินเลี้ยงเขาด้วยเหรอ
ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โน่นสงกรานต์โน่น
แล้วเราก็เก็บขยะให้เขาไปกินเนี่ยนะให้เขาดื่มเนี่ยนะแล้วเราก็ไปทำงาน
เขาก็ช่วยเก็บขยะด้วยเหมือนกัน
เขาช่วยเก็บเหมือนกันนะพ่อเขาบอกเงี้ย
กับ
เหรอ
หลังมาผมก็รู้ว่าเขาช่วยเก็บนะเมื่อก่อนนี่คือเขาแบบเป็นช่าง ทำเหล็กโครงสร้างตรงประตูเป็นนะพูดง่าย เกี่ยวกับเชื่อมเหล็กนี่เป็นหลังๆมาเนี่ย เมามากแล้วก็
ขโมยครับ
คง
ของ
คิดว่าก็ทีม
พวกเราครับ
ใคร
งานก็ทิ้งไม่เอาไปด้วยอะไรเงี้ย
ขโมยมือถือไปครับคุณกันครับ
ไหน
แต่ของทีมงานพวกเรา
แล้วมันอยู่ไหน แล้วมันไปยัง
อยู่ ในกล้อง ไม่รู้มันอยู่ไหนต้องตามตัวนะครับ
ตามตัว
ถือเรื่องการสายสายชาร์จไปเลย
ตามตัว
เห็นกล้องเลยชัดเลย ดึงมาเลยตอนนี้
ตามตัวตามตัว เฮ้ยติดกล้องเพิ่มให้แน่นหนานะ ส่งกำลังหาเลยส่งกำลังหาเลย
แคปรูปลงกลุ่มพิเกต
พ่อ แล้วงี้เอาไงดีอะ
ครับผม ก็
ก็หนูก็กลับไปที่เดิม
ทีนี้ผมก็บอกว่าถ้าไปอยู่เชียงรายผมก็มีบ้านแม่เขาก็มีบ้าน
มีบ้านอยู่เชียงรายทำไมเราไม่อยู่ล่ะ
ผมก็คือจะให้เงินเดือนเขาเลยพูดถึงถ้าเขาไปอยู่ที่บ้านน่ะแต่นี่เขาก็ชอบ
พ่อให้เงินเดือนเท่าไหร่
ก็พูดง่ายเขาก็ รายได้ของเขา ที่ที่พิการนะก็พอได้แต่ผมจะก็คือพูดง่ายว่าอยู่บ้านนอกค่าใช้จ่ายมันก็คงไม่มากเท่าไหร่ก็ให้เดือนละพันสองพันประมาณเนี้ย
เดือนละสองพันอยู่เชียงรายชิวๆไม่เอาเหรอ
แต่ขอให้ไปอยู่ที่ ราย ฮะ
พ่อเดือนสองพันนะเอาไหม
มันไม่ผมก็มีความรับผิดชอบสูงเพราะฉะนั้นก็แต่เขาก็ตัวคนเดียวอ่ะ
เอาไหมลูกเนี่ยพ่อให้เดือนสองพันเลยนะ
อ้าวขอให้ไปอยู่บ้านเถอะ
เออเนี่ยพ่อเขาบอกอยู่เนี่ย อ่าคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก เยี่ยมเลยนะเดือนสองพัน เดี๋ยวพี่พี่เอานะ จากที่เราจะเสียเดือนละพันห้าเราได้อยู่ดีๆมีบ้านให้อยู่ได้เงินอีกสองพันด้วยนะ
ว่าผม ผมผมวงเล็บว่าอย่างนี้นะ มันต้องไปตัวคนเดียวไม่เอาไอ้ ผัวไปด้วยเพราะผัวมันขี้เมา
ไม่เอาแฟนไปด้วย ได้ไหม
ไม่ให้ไปคือตัวมันไปคนเดียว
ไหวไหม อ้าวทำไมอ่ะ อยากอยู่กับแฟนคนนี้เหรอ แต่แฟนคนนี้เขาซ้อมเรานะแล้วเขาก็ให้เราทำมาหากินแล้วเขาเอาเงินเราไปกินเหล้านะ เรายังอยากอยู่กับเขาเหรอ ก็ยังอยากอยู่ใช่ไหม อ้าวแล้ววันนี้
ก็หนูก็กลับ
เรายังไม่รักตัวเองเลย
หนูกลับนู่น
แล้วคนอื่นจะรักหนูได้ไงเราอยากให้คนอื่นช่วยแต่เราก็ต้องรู้จักรักตัวเองก่อนสิ พี่พูดถูกไหมพ่อพ่อรักพ่อรักน้องไหม
ก็พูดง่ายๆว่าให้กำลังใจแต่ที่นี่ถ้ามีอะไรคือเขาพูดกับพ่อเนี่ย มันไม่ตรงอ่ะคือ
อืม
ไม่พูดความจริงกับพ่อว่าโอ้อย่างงู้นอย่างนี้ทีนี้พอรับหลังก็ไปอย่างหนึ่ง
อ่าแล้วบอกไม่ค่อยโกหกไง
อ่าแล้วตอนที่ผมส่งให้เรียนเสริมสวย เขาก็เข้าไปหาช่องเจ็ดช่องสามแล้วนะอยากเป็นช่างเสริมสวยสร้างผมให้ดารงดาราเนี่ยเขาฝันสูงขนาดนั้นน่ะไปถึงลงข่ายไอ้ที่ว่าลาดหลุมแก้วอ่ะ ไปทั่วพูดง่ายคือเขาอยากจะไปไหนเขาต้องไปอ่ะ
อืมอ้าวแล้วทำไม เราทำผมเป็นแล้วทำไมเราไม่ทำต่อเรามาใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ทำไมอ่ะ
แกเนี่ยผมนึกว่าจะแยกมาแล้วไปตกนรกทำไมทั้งคือพูดแล้วเหมือนก็ตกนรกอ่ะไปคุยเคลียร์ขยะเก็บของเก่าตีสี่ตีห้าไปหาเก็บแล้วบางกาบางทีผมก็ขับรถผ่าน สองบ่ายสองบ่ายสามโมงก็ยังเข็นรถเข็นตากแดดอยู่อ่ะผมก็
พ่อเขารักเราแล้วเนี่ย
อ่าไม่รู้จะช่วย
พ่อเขารักหนูนะเนี่ยพี่พูดจริงนะ พ่อเขารักหนูอะมากกว่าผู้ชายที่หนูคบอีกนะ ผู้ชายอะเขาเคยเสนอที่จะให้เงินหนูเปล่าเดือนละสองสามพันนะ ไม่เคยแต่พ่อเขาเสนอแล้วนะ มีที่นอนให้หนูอยู่ด้วย ผู้ชายเขายังหาที่หลับที่นอนให้หนูไม่ได้เลย แล้วหนูจะรักคนคนนี้เหรอถ้าเขาอยู่หนูอยู่กับเขาแล้วเขายังหาที่นอนให้หนูอยู่ไม่ได้เลย พ่อหาที่นอนให้หนูอยู่ได้แล้วนะ แล้วเขาให้เงินหนูอีกด้วยเดือนละสองพัน นี่แค่นี้ก็รู้แล้วนะว่าใครรักหนูมากกว่ากัน หนูเลิกอยู่กับคนที่เขารักหนูมากกว่าดีไหม
ก็คืนนี้กลับไปนอนใต้ทางด่วน แล้วก็แล้วก็
คืนนี้กลับไปนอนใต้ทางด่วนแล้วไง
แล้วก็กลับบ้าน
กลับบ้านที่ไหน เชียงรายเหรอ จะโกหกพี่เปล่า
ก็ตามนั้น
โกหกพี่เปล่า พ่อ
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เขาจะกลับไปนอนใต้ทางด่วนก่อนแล้วเขาจะกลับไปเชียงรายวันไหน
ก็พ่อกลับวันไหน
พ่อกลับวันไหนเขากลับกับพ่อเลย
ก็ผมจะเดินทางไป เช้าวันที่สิบไปที่เชียงราย
เช้าวันที่สิบไปที่เชียงรายไปกับพ่อได้ไหม
ผ่านไปแล้วก็ไปพักผ่อน
ได้ไหม แต่พ่อเขากลับไปเขามีเงินให้เดือนละสองพันเลยนะ เขามีที่นอนให้หนูอยู่ด้วย เขารักหนูจริงๆนะเนี่ยพี่พูดตรงๆถ้าเขาไม่รักหนูอ่ะ เขาปล่อยหนูแล้วนะเนี่ย
ก็ต้องกลับไปนอนโน่นแล้วถ้าพ่อไปก็ไปกับพ่อ
อ่าโอเคก็แปลว่าวันที่สิบเดี๋ยวเขากลับไปนอนตรงนู้นก่อนแล้ววันที่สิบไปหาพ่อนะ
วันที่สิบผมจะให้ไปนอนกับผมที่ลาดหลุมแก้วที่โรงงานเช้าออกตีห้าผมขับรถ
ได้ไหมไปหาพ่อได้ไหมที่ลาดหลุมแก้วหรืองี้ไหมพ่อ
มาเอาเป็นว่ามามาพระรามสองและพอคืนของวันที่เก้าไปนอนที่เราโรงงานลาดหลุมแก้วแล้วเช้าออก
วันที่เก้าไปนอนโรงงานลาดหลุมแก้วได้ไหม ได้ไหมไปหาไปกับพ่อนะ หนูต้องรักพ่อนะลูกพ่อรักหนูจริงๆพี่สัมผัสได้ พ่อรักหนูนะ เลือกใช้ชีวิตกับผู้ชายที่เขารักหนูนะลูก ผู้ชายที่เขารักหนูอ่ะเขาจะไม่ทำร้ายหนูนะ พ่อทำร้ายหนูเปล่า ไม่ทำร้ายเลย แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาทำร้ายหนูนะ หนูเคยหาเงินให้พ่อไหม ไม่เคยเลย แต่พ่อเขาก็ยังจะเลือกรักหนูยังจะหาเงินให้หนูนะส่งหนูทุกเดือนด้วย แต่หนูว่าไปหาเงินให้ผู้ชาย แล้วผู้ชายเขาเอาไปกินเหล้าเขาก็ไม่ได้ดูแลหนูบ้านที่หนูอยู่เขายังไม่ให้เลย รักคนที่เขารักเรานะ ได้ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวตามสัญญาพ่อ
หนูจะเชื่อฟังนะคะ
โอเค
เชื่อฟังพี่นะสัญญานะเอามาสัญญา ไหนสัญญา โอเคสัญญานะพ่อวันที่เก้าเอาไปที่ไหนนะขออีกทีนึง
ลาดหลุมแก้ว
ลาดหลุมแก้วโอเคแล้วพ่อมีไปกลับไปยังไงรถอะไร
อ่า ผมก็มีรถขับพูดง่ายครับมีรถพูดง่ายผมก็ทำธุรกิจค้าขาย
โอเคยังพอมีรถของตัวเองอยู่
ใช่ลูกสาว
เยี่ยมเลยนะ
ลูกสาวผมที่ไปโรงงานก็เป็นพี่
มีเดือนตั้งสองพันเฟี้ยว
หนูขอเบอร์นะกัน
สาวเขาจะเป็นลูกเป็นน้องเขาตามมารดา
อ้าวได้สิ แต่ถ้าวันที่เก้าไม่ไปกับพ่อพี่จะไม่รับสายหนูอีกเลยนะ
โอเค
โอเคไหมอ่าพี่ฟุ้ง ดูแลหน่อยอ่าเดี๋ยวที่พี่ฟุ้งนี่
แล้วคดีที่ว่าหนูโดนตีจะทำ
เดี๋ยวตามให้ แต่ต้องกลับไปนู่นก่อนเดี๋ยวตามให้ โอเคนะ ได้เปล่า ถึงนู่นโทรมาเดี๋ยวตามให้ โอเคพ่ออย่างนี้ตามนี้นะเดี๋ยวผมฝากกลับบ้านไปด้วยนะ
เอาได้ได้ได้
โอเคจ้าจ้าพ่อขอบคุณจ้า
ครับ
โอเคนะ happy นะจ๊ะอุ้ยของใคร โอเคอ่ะลงตัวนะ อ่าเบอร์พี่ฟุ้งให้ไป อ่าเนี่ยเชิญเชิญไปหาพี่ฟุ้งนี่ไป อืม
แต่ว่า
ว่า
ไม่มีค่ารถ
ค่ารถไหน
ค่ารถเมล์
ค่ารถไปหาพ่อเลยเดี๋ยวพ่อเขาจัดการให้เมื่อกี้คุยแล้ว
ก็หนูนั่งรถเมล์กลับ แต่วันนี้หนูไม่ได้เข้าไปในบ้านพ่อ
จะไม่ให้เยอะนะ
ต้องต้องพรุ่งนี้ใช่
ห้าสิบ ได้เปล่า
ให้กี่บาทก็ได้
นั่นแหละ
เบอร์หน่อย
ตามนั้น ห้าสิบได้ไหมห้าสิบได้ห้าสิบบาทได้ไหม เอฟ ซี เป็นค่ารถไงเดี๋ยวไม่มีรถกลับอีก
ให้นะกันเอาเบอร์ให้
นี่ไงกดนี่ให้ทีมงานเขากดให้พูดไม่ได้ ห้าสิบบาท
เป็นห้าสิบ
เอาให้ให้หนึ่งร้อยเลยอ่ะให้หนึ่งร้อยอ่ะ ไม่แต่คนอื่นผมไม่ให้อย่างนี้นะไม่ให้ทุกคนมามาเอาหมดนะ ไม่ให้นะ
เนี่ย
นี่หนู สัญญากับพี่อะพี่เป็นคนรักษาคำพูดนะ วันที่เก้าหนูต้องกลับไปนะลูกรู้เปล่าแต่ถ้าหนูไม่กลับไปนะ พี่จะให้เทศกิจไปตามจับหนูนะ
สัญญากับนักการ
สัญญา
เอาเบอร์นักการไว้
นี่ไง
แล้วนักการจะตามคดีให้
ตามให้แต่กลับไปนู่นก่อนถึงนู่นปุ๊บโทรมาเดี๋ยวตามคดีให้ถือว่าเรารักษาสัญญากัน โอเค
ก็ได้
อ่าโอเคนะ
ของเป็นของทีมงาน
พันพันเรื่อง อะไรจ๊ะแป๊บหนึ่งเรื่องอะไร
คือถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย
เอาถ่ายรูปเอาไปเอาทำสัญญากันเอามาถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้หน่อย
มามามา เอามาเอาแพรวไปนู้นไป จ้าโอเคนะ ห้ามผิดสัญญานะผิดสัญญาพี่อ่ะโดนเทศกิจไล่จับเลยนะ โอ้งานพันเรื่องอันนี้แม่นั่งรอด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย โอ้ยแย่ นั่งผมไม่ได้เลยผมไม่มีเวลาชีวิตที่เป็นของตัวเองเลยนะผมจะบอกทุกคนให้ เมื่อกี้จบไปเรื่องใหม่กำลังมา แม่รออะไรจ๊ะ รอว่าไงจ๊ะ ครับมาเลยครับ ครับครับมาเลยครับ
เดี๋ยวเจอในนั่น
ครับ
ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูป เจอในนั้นขอบคุณครับ
จ้ะ ขอบคุณมากนะคะ
จ้า
ขอขอถ่ายรูปให้
จ้าจ้า
ครับ ครับนะครับหนึ่งสองสาม โอ้พี่ตั้งเวลา เรียบร้อย
ขอบคุณครับ ครับมาเลยครับ
ขออนุญาตครับ
กลับแล้ว
จ้า ขอบคุณครับ สัญญากันว่าไงนะขอทวนหน่อยสิ
สัญญาว่าจะตามคดีให้และสัญญาว่า จะรับสาย
อ่าแล้วแล้วหนูต้องไปที่ไหนบ้าง
โทรศัพท์ หนูต้องไปบ้านพ่อ
อ่าแล้วไปที่ไหนวัดหลุมแก้วป่ะ ไปลาดหลุมแก้วป่ะ
ก็ไปตามที่นักการบอก
ที่ไหนไปต้องไปบ้านที่ไหน
ก็ต้องไปตามนักการ
เราจะไปอยู่ที่ไหนเชียงรายใช่ไหม
ใช่
โอเค ไม่โกหกกันนะถ้าโกหกตามเอาเทศกิจไปจับจริงนะ รักษาคำพูด ครับ ปรึกษา ซ้ายขวาผมไม่รู้จะปรึกษาใครก่อนเดี๋ยวก่อนจะเป็นลมแล้ว
งั้นหนูกลับแล้วนั่งรถเมล์กลับ
ไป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 จ้ะ มาเลยครับมาเลยครับ มาถ่ายหน่อย
หนึ่งภาพนะครับ
หนูเร็ว
หนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าไป อ้าวแม่สวัสดีจ้าเรื่องอะไรจ้า
เรื่องที่แม่ขายของอยู่วัดสวนแก้ว และแม่โดนโกงค่าอาหารไป แล้วไม่มีทุนไม่มีเงินจ่ายค่าที่หลวงพ่ออยากจะขอให้
ขอเงินผม
ไม่ ขอให้ช่วยทางไหนก็ได้อะลูก แม่ไม่มีทางจริงๆเลย โดนครั้งสุดท้ายก็วันที่หนึ่งมีนาก็
แม่มีลูกไหม
มีลูก
กี่คนจ๊ะ ลูกกี่คน
ลูกคน
ลูกอยู่ไหนจ๊ะ
ลูกอยู่วัดสวนแก้วนั่นแหละ
อ้าว แล้วลูกอยู่ที่วัดอะแล้วลูกทำอะไรจ๊ะทุกวันนี้
ก็ช่วยแม่นี่แหละ แม่ขายของ
อ๋อแล้วลูกมาด้วยไหม
ไม่ได้มา
อ้าวแล้วทำไมลูกไม่มา
ลูกก็ขายของรอแม่
ลูกรู้ไหมว่าแม่จะมาหาผมอะ
ไม่รู้
ลูกไม่รู้เหรอมีเบอร์ลูกไหม มาดูโทรหาลูกหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่มาเรื่อยๆพอรู้ว่า ลุงจันอยู่นี่แม่ก็เลย
แม่รู้ได้ไงว่าผมอยู่นี่จ๊ะ
แม่ดูทีวีอยากจะเจอนานแล้ว
เหรอจ๊ะ
แม่ตั้งแต่แม่ไปช่องเจ็ดขอ ไปขอ ความช่วยเหลือเขาปีหนึ่งแล้วเขายังไม่โทรหาแม่
น่ารักมาก พัน กินข้าวยังกินข้าวเนี่ยกินข้าวยังวันนี้ เยี่ยมมาก
เบอร์โทรมันอยู่ในนี้ แบบ
อุ้ยให้ตัวดิ
เบอร์เบอร์แปดแปด
แป๊บนะ เที่ยวไหนจ๊ะ จ้า อ๋อครับมาเลยครับ ได้เลยจ้ามาเลยอ๋อแกงโดนัทแกงโดนัทใช่ไหม อ่า
กล้องใครอะกล้อง
เอากล้องใครอะ มา ขอบคุณครับ จ้าขอบคุณนะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณที่มาช่วยนะ
ชื่อเล่น
น่ารักมากเยี่ยมมาก
พิษณุพงศ์
อ่า ยังไงนะของแม่คืออะไรนะปัญหาคืออะไรนะจ๊ะ
ปัญหาแม่เช่าขายของอยู่วัดสวนแก้วมายี่สิบปีแล้วค่ะ
อ่าเช่า
ค่ะเช่าหลวงพ่อขาย แล้วยายก็อยู่มานานแล้วมันมาโดนโกงไปสองสามปีเนี่ยหมดตัวเลยลูก
โกงเรื่องอะไรจ๊ะ
ค่าอาหารที่ว่าปล่อยเงินเซ็นเขาไง เขาเซ็น
แล้วใครอ่ะแล้วใครใครเอาไปอ่ะ
คนงานในวัดสวนแก้วอะค่ะ
ที่ตอนนี้โกงเยอะ
ก็คือว่าเวลาหลวงพ่อเขาตรวจเยี่ยวอะเจอหลวงพ่อเขาไล่ออก เขามาเซ็นกับข้าวยายใช่ไหมมาจากบ้านบนดอยอะ มาจากกรุงเทพภาษา
อ่า
มาก็ยายก็สงสารที่เซ็นนะเขาก็ไม่เคยทำยายนะแต่ยายก็ดูไม่ออกว่าคนไหนมันกินดูดยาไม่ดูดยายายก็ดูไม่ไม่ออกใช่ไหมมันก็ทำปกติ
อ๋อ
อ่ะ แล้วพอเวลามันเซ็นแล้วพอเวลาหลวงพ่อตรวจเยี่ยวทีนึงหลวงพ่อไล่ออก มันก็ไม่จ่ายเงินยาย
คนหนึ่งเซ็นกี่ตังค์จ๊ะยาย
คนหนึ่งก็ประมาณสามพันสี่พันสองพันพัน
โอ้ข้าวขายจานละกี่บาทเนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเซ็นสี่พัน กินกี่จานวะ
มัน มันมีน้ำด้วยลูกมันมีน้ำมีขนมอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวมีน้ำเป๊ปซี่มีน้ำเปล่ามีขนมยายก็ขายทุกอย่าง
อะ
ข้าวกล่องยายก็ขายกล่องละยี่สิบบาทเอง
มันกินสองร้อยจานเลยนะ ยี่สิบบาทเนี่ย กี่วันเนี่ยวันหนึ่งกี่จาน
มันกินวิก
หนู
เป็นวิกอะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าพี่กันนะลูก
ค่ะ
หนูแม่มาหาพี่เนี่ย
ค่ะ
จ้าเกิดอะไรขึ้นจ้าลูก
อ่าแม่ขายของไม่ค่อยดีค่ะแล้วก็ ทางทางคนงานในวัดอะค่ะเขามาเซ็นกับข้าววันนี้ก็ไม่ได้จากเขาเขาก็หนีไปอะไรบ้างค่ะ
อ๋อ เซ็นที่อะไรจ๊ะ
ก็เป็นพันค่ะบางทีก็เป็นร้อยเจ็ดแปดร้อยอะค่ะ
เหรอ แล้ว
มันมีมันมีสมุดที่ยายเซ็น
มีสมุดอีก
ใช่สมุด
แล้วหลังจากนี้ยังให้ใครเซ็นอยู่ไหมจ๊ะ
มีบ้างค่ะแต่ว่าจะมีคนที่ว่าจ่ายเดือนที่แล้วแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็มีเก่าๆ
คือที่มันมีปัญหาติดพันก็เพราะว่าเป็นการเซ็นใช่ไหมให้คนอื่นเชื่อถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าสมมุติเราหลังจากนี้เรายังให้คนอื่นเซ็นอยู่เนี่ยปัญหามันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะแต่ว่าบางทีส่วนมากจะเป็นคนที่ว่าจ่ายกับเราตลอดอะค่ะคนที่ไม่ค่อยได้จ่ายคือไม่ได้ให้เซ็นแล้ว
เหลือน้อยแล้ว
อ๋อ อืม
แล้วก็ คนงานในวัดใช่ไหมคะมันจะเป็นมันจะเป็นซอยค่ะร้านก็จะอยู่ติดวัด อ่าที่ว่าร้านที่ขายได้ก็จะเป็นเงินเซ็นมากกว่าเงินซื้อค่ะ ที่ว่าได้จากเงินสดอะค่ะ
อืม อืมแต่อย่างนี้เราโดนบิดไปเราก็จะขาดทุนเลยเดี๋ยวลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเราก็มีแต่ตัวเลขเราไม่ได้เงินจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมแต่เราขายได้แต่เราไม่ได้เงินอ่ะเราก็ถือว่ามันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม
ถูกค่ะ
อืม แล้วนี้อันนี้แม่มาอยากให้พี่ช่วยเรื่องอะไรหนูรู้ไหมลูก
ไม่ทราบค่ะ
เหรอหนูอายุเท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
อ๋อยี่สิบแล้วเรียนจบแล้วใช่ไหมลูก
อาทำงานค่ะ
อ๋อทำงาน โอเคแล้วหนูช่วยแม่เปล่า
อาจะมีช่วยค่ะตอนเปิดร้านแล้วก็มีน้องช่วยด้วย
อ๋อหนูทำงานอะไรลูก
ทำเซเว่นกับ เค เอฟ ซี ค่ะ
อ๋อควบเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อได้เงินกี่ตังค์ลูกเดือนเดือนนึงอะ
เพิ่งทำ
เค เอฟ ซีหนูเพิ่งมาเริ่มค่ะแต่ว่าเซเว่นทำได้สองปีกว่าแล้ว
อืมได้เงินเท่าไหร่ลูก
เดือนละหมื่นกว่าค่ะ
หมื่นกว่าเขาพอโอเคอยู่นี่นะ
ค่ะประมาณ
หนูมีลูกก็เปล่า
ไม่มีค่ะ
อ๋อยังไม่มี ก็โอเคนี่นะถือว่ามีตังค์อยู่นี่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าจะติดติดกับที่บ้านยายก็จะให้ยายด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วของแม่เรามีแนวทางช่วยไงลูก ตอนนี้
อ่าเคยบอกยายแหละเออบอกแม่แล้วค่ะว่าไม่ให้ไม่เซ็นแต่ว่าบางทีแบบลูกค้ามาเซ็นก็จะมาตื้ออะไรประมาณนี้
อืม แต่มันไม่จ่ายที่เรายุ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วไงดีอย่างนี้ แม่อยากให้ช่วยเรื่องอะไรนะจ๊ะ
เรื่องค่ะอยากได้เงินทุนมาทำ
อยากได้เงินทุน
แล้วก็อยากมีเงินมาจ่ายค่าที่หลวงพ่อเขาให้เวลาสาม
ค่าอะไรนะจ๊ะ
ค่าที่เนี่ยค่ะ
ค่าที่
ค่าที่หลวงพ่อ
หนู
ค่ะ
ค่าที่เดือนกี่ตังค์อ่ะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะแต่ว่ามีที่ติดที่วัดอะค่ะประมาณแสนหนึ่ง
ตั้งแต่ปีหกห้า อันนี้ลูก
ค่าที่เดือนเท่าไหร่นะ
ว่าเขาบอก
นี่ค่ะตามตารางที่มันออกมาค่ะแต่ละเดือน แต่ละเดือนไม่เหมือนกันค่าน้ำค่าไฟ
ค่าที่มันสี่ห้าพัน เอาแล้วแม่ขายไม่ได้เลยเหรอสี่ห้าพันต่อเดือนอ่ะ
แม่ตอนตอนแรกแม่ขายได้มันมาเป็นภายในสามปีนี่ตอนแรกแม่ก็จ่ายตลอด มันมาเป็นตอนที่เขาโกงแม่เนี่ยโกงแทบจะไม่มีเหลือโกงไปปุ๊บยายก็ไปกู้ทุนมามาลงใหม่เนี่ย
กู้มาเท่าไหร่ตอนนี้
กู้มาประมาณสามหมื่นค่ะ
ร้อยละเท่าไหร่
ร้อยละยี่
ร้อยละยี่ตอนนี้คือดอกท่วมใช่ไหม
ใช่
เอาเงินไปจ่ายดอกหมดใช่ไหม
ใช่
จ่ายไปเท่าไหร่แล้ว
จำไม่ได้แล้วค่ะจ่ายจ่าย
จ่ายไปเท่าไหร่ก็จำไม่ได้
ต่อต่อวันนะ
จ่ายวันละเท่าไหร่
วันละ วันละ เก้าร้อยอ่ะ
เท่าไหร่นะ
เก้าร้อย
วันละเก้าร้อยจ่ายดอกเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เจ๊งอย่างเงี้ย จ่ายดอกวันละเก้าร้อยแต่จ่ายค่าที่เดือนละห้าพันไม่ได้ หนูพี่ว่าบริหารจัดการผิดหมด
แต่ว่าถ้าได้ทุนไปรอบนี้ยายก็จะไม่ให้เซ็นแล้ว
ล้มเหลว
ยายจะยายแก่แล้วไม่รู้จะทำอะไร
ไม่ใช่ปัญหามันปัญหามันไม่อยู่ที่เซ็นยายจับพอยผิดครับ ปัญหามันอยู่ที่ดอก ปัญหาอยู่ที่ดอกเบี้ย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การเซ็นหรือไม่เซ็นแล้วเซ็นมันคือความผิดพลาดระดับหนึ่ง
อันนี้คือยอดรวม
นะแต่ตอนนี้ยอดมันแสนแปดหมื่นกว่านะคะที่ที่ไม่ได้จ่ายเลย
ใช่ค่ะสามปีสองปีกว่า
สองปีกับ
หนูรู้ปัญหานี้ไหมลูก
สี่เดือน แสดงว่าหลานวางครับ
หลานตัดสายไปแล้ว
ครับ
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้
ครับ
แล้วลูกชายอ่ะลูก
ชายก็อยู่มันไม่รับโทรศัพท์อ่ะมันเมียมันรับโทรศัพท์ไปมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
ไม่ใช่ยายถ้าผมบอกให้ให้ยายมีเงินอีกสองแสนยายก็จะจะเป็นหนี้กลับมาใหม่ อันนี้ยายบริหารผิดครับผมบอกเลย ถ้าตอนนี้ปัญหามันคือดอกเบี้ยยายจ่ายวันละเก้าร้อยทุกวันถ้าไม่จ่ายแล้วเป็นยังไง
ก็เขาก็มาทวงยายก็ มันบอกไม่ถูกอะยายที่ส่ง
จ่ายจ่ายต้นไปเท่าไหร่แล้วจ่ายดอกไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ต้นสามหมื่นจ่ายดอกไปเท่าไหร่แล้วครับ
มันส่งเป็นรายวันอะหมื่นหนึ่ง
ส่งไปกี่วันแล้วครับ
หมื่นหนึ่งอะส่งสามร้อยอะ
ส่งไปกี่วันแล้วครับ
ส่งไปสิบกว่าวันแล้ว
เพิ่งไปเอามาใหม่ด้วย
ใช่หมดแล้วก็เอามา
แล้วถ้าสมมติผมให้เงินยายเดี๋ยวยายก็ต้องหาเจ้าใหม่ไปลงอยู่ดี งูกินหางครับแบบนี้
ไม่ ยายไม่เอาแล้วถ้าจะได้ทุนไปทำยายก็จะเลิกเอาเลิกกันนี้ใหม่หมดเลย
คราวที่แล้วยายพูดกับเจ้าหนี้แบบนี้ไหม ที่ยายเอาเงินเขามา
ยายไม่ได้ยายคุยบางยายไม่ได้คุยกับ
เหรอยายกู้บังมากี่รอบแล้ว รอบแรกกู้มาเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง แล้วรอบที่สองกู้เท่าไหร่ครับ
มันมันกู้สามเจ้าอะค่ะ
รอบแรกกู้มาเท่าไหร่ครับ
หมื่นเดียว
รอบที่สองกู้เท่าไหร่ฮะ
ก็หมื่นหนึ่ง
รอบที่สามกู้เท่าไหร่ฮะ
ก็หมื่นหนึ่ง
ต้องอย่าให้มีครั้งที่สี่แล้วนะ
ค่ะ
ครั้งที่สี่นี่ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเนี่ย ยายเนี่ยก็คือกู้หนึ่งรอบมานะครับสองรอบสามรอบกู้ผมเดี๋ยวก็ต้องมีครั้งที่ห้าเป็นเรื่องปกติเพราะว่ากลไกมันแก้ไขผิดจุด มีเบอร์เจ้าหนี้ไหม
เบอร์เจ้านี้ไม่มีบางมันไม่มีเบอร์อะ
บังไม่มีเบอร์
ใช่
แล้วคืนตังค์ยังไง
มันก็มาเก็บทุกวัน
เหรอ
อ่ะ
มีจ่ายเกินต้นไปยัง
ไม่มันก็เก็บ ไอ้สี่สิบวันอะสี่สิบวัน
สามหมื่นยายมาทำอะไรจ๊ะ
ยายก็มาลงทุนนี่แหละพอเวลาโดนโกงไป ยายก็มาลงกู้มาลงใหม่อย่าทำคุณนะอะไรประมาณนี้พอนั่นมันก็ทำเหมือนเดิม ยายก็ถอยลงมาเรื่อยแต่ก่อนยายปล่อยปล่อยเงินเซ็นได้วีคหนึ่งอ่ะ
สะ
ครึ่งเดือนน่ะได้สี่ห้าหมื่น
นะครับ
เดี๋ยวนี้ยายปล่อยแค่เจ็ดแปดพัน หมื่นกว่าบาทหมื่นหมื่นพันอันนี้ยายก็ลดลงเยอะ ให้แต่คนแก่ไง คนสูงอายุ
ปล่อยต่อคนเจ็ดแปดพันเลยเหรอคนหนึ่งอะ
ไม่ ตอนนี้ปล่อยแค่เจ็ดแปดร้อย
ต่อคน
ใช่ ไม่เกินพัน
แปลว่าขายแปลว่าต้องขายดีขายได้วันหนึ่งกี่ตังค์
ขายดีอยู่ขายประมาณ
ขายได้วันหนึ่งกี่ตังค์
ขายวันหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นอ่ะ
เราขายของได้วันเป็นหมื่น
ใช่ แต่ลงทุนเยอะ
ลงทุนเท่าไหร่จ๊ะ
ลงทุนก็ประมาณเจ็ดแปดพันอ่ะ
ขายได้เท่าไหร่
ขายได้หมื่นมั่งเก้าพันมั่งแล้วแต่เป็นบางวันอ่ะ
กำไรวันละสามพันได้ไหม
สองพันกว่าสองพันไม่ได้แต่สองพันกว่า
แล้วเงินไปไหนอะสองสามพัน
ก็ ส่งงวดรถบ้างอะไรบ้างแต่ก่อนแฟนยังอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ตายแล้ว
รถ รถอะไรจ๊ะ
รถเข้ารถไปเข้าไฟแนนซ์ไว้ไง และยายก็ต้องมานั่งส่งคนเดียวอ่ะ
เดือนเท่าไหร่
เดือนหนึ่ง มันเดือนละสองพัน
แล้วไฟอะจะผ่อนรถเดือนสองพันเอง
เดือนละสองพันเป็นรถเก่านานแล้ว ตั้งแต่เขาเป็นรปภเขาเอาไปเข้าไฟแนนซ์ไง
จ่ายเดือนละสองพัน
ใช่ มันก็
แต่ยายกำไรวันละสองพันกว่าตีละสองพันห้าเดือนนึงมีกำไรถึงสี่หมื่นห้านะ
แต่ยายก็มีภาระก็ก็ให้ลูกด้วยไงต้องให้
แต่ผ่อนเดือนสองพัน ให้ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ให้ลูกวันหนึ่งก็สองคนผัวเมียก็วันละห้าร้อยอ่ะ
วันละห้าร้อยลูกทำงานอะไรจ๊ะ
ลูกก็ขายของอยู่แม่เนี่ยลูกสะใภ้นะมันเพิ่งจะไปทำงานเนี่ยทำงานที่มันพูดเนี่ย ตอนแรกมันก็ช่วยแม่ช่วยบ้าง นอนบ้างมันขี้เกียจนะลูกสะใภ้อ่ะ มันเนี่ยลูกชาย